เพิ่นดึงใส่ และชีวิตคนมันเลือกเกิดบ่ได้ กระทงนั้น เพิ่นแต่งมา เอาแต่ฟ้า เพิ่นทรงเห็น สายเว้นมา โอ้ยโอ้ยเด นอ และชีวิตคนมันเหลือ ลอย เบิ่งหน้าหลานน้อยน้อยต่างหน้าแม่มันตายายอยู่บ้านนั้นอาชีพทำนาปีนี้มาฝนบ่ดีถือปีฝนแรงฝนบ่แห้งห้ำพื้นพื้นนากาแห้งเหี่ยวเหลียวหาหยังกะบ่พอพอแห้งกะบ่มา อาศัยน้ำจากฟ้าฝนอยากอาศัยหยังพอประทังชีวิตส่อง ทางเห็นหูหาขุดปูหิมหนองน้ำยามกลางคืน ไตกิโล ห้อยหลานใส่หอเข้ายามเศร้ากะทรงเรียน หัวใจทุกบ่เอื้อนยามเข้าบ่หลานถามยามหลานบ่หลานจาอ้อมเสียงใสจา แม่หนูคือบ่มา แม่หนูป่าหนูทิม ละหนอยายจังบ่ผ้าพื้นไม่ไม่อยากได้หยังก็ได้หาให้ผู้สุแนวยามโรงเรียนเลิกแล้วมีรถขี่ไปลำลานโตกลับคืน เฮือนยังเอาแหงลาจากนั้นมาบ่หลายมือลาเลยมาลงป่วยตกวางซาตาสวยเงินกะเบิดเบิดหอดเขา
พุทโธ อโหสิ ธัมโม อโหสิ สังโฆ อโหสิ สาธุสาธุ ขอดังๆขอดังๆเอาใหม่สาธุสาธุ อันว่าบาป ทางกาย ทั้งหลายทั้งปวง อันว่าบาป ทางวาจา ผู้ปกครองพนมมือรับด้วย ลูกหลานขอขมาอยู่ อันว่าบาป ทางวาจาทั้งหลาย ทั้งปวง อันว่าบาป ทางใจ ทั้งหลายทั้งปวง ที่ข้าพเจ้านี้ ได้เคยประพฤติผิด ล่วงเกิน ก่อกรรม ทำไม่ดี ต่อคุณ บิดามารดา
เลว เคยเลวไหล ลูกซึ้งแล้วแนววิธี ที่เป็นไป แม่ช้ำใจ เพราะลูกมา จนชา ดังน้ำกรด รดหัว ใจ
ในชีวิตนี้เคยกอดคุณพ่อคุณแม่ไหมเนาะ อ่ะขยับเข้ากอดหากัน กอดหน่อยกอดหน่อยลูกกอดหน่อยกอดไว้ กอดกอดเออ แสดงความรักหากันกอดไว้นะลูกกอดไว้ กอดไว้ลูก อ่ะกอดไว้ลูกกอดไว้กอดไว้ครับ กอดเลยกอดเลยแสดงความรัก
คนแรกที่รัก ตั้งแต่เมื่อลืมตา ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไรก็รักเธอ อาจไม่สมบูรณ์ อาจดูไม่เลิศเลอ ก็ไม่ทำให้ความรักนี้ของเราน้อยลงไป ไม่ต้องกอดกัน ทุกวันให้เหมือนใครๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มี อย่างใครๆก็ไม่สำคัญ ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ